สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ และก็อยู่กันกับ Set 13 PBE ประตูมิติไม่มีแล้วนะครับก็จะมีเป็น Encounter แทน น่าจะเป็นไปตามซีรีส์นะครับ ซึ่ง Encounter วันนี้ก็จะเป็น Powder จะส่งลิงตัวจิ๋วเป็นของเล่นมาในช่วง 3-5 ซึ่งจะช่วยอะไร เดี๋ยวไปลองดูกัน เฮ้ยสนามใหม่ของกาชาครั้งต่อไปนี่ได้เรื่องได้เรื่อง สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย Augment ชิ้นแรกนะฮะ มี Warpath เราจะได้หีบแชมเปี้ยนและไอเทมราคาสูง เมื่อเราทำความเสียหายศัตรูครบ 60 ซึ่งคุ้มไม่คุ้ม ผมอยากลองดูเหมือนกัน เป็น augment มันใหม่นะครับ ซึ่งจะมีผลก็นู่นอะกลางเกมท้ายๆเกมครับ สะสมแต้มที่เราแบบว่าทำความเสียหายใส่ศัตรูครับ ค่อนข้างเยอะเลยอะตรงนี้ครับผมเปิดมาเป็น Conqueror ขั้นหนึ่งครับมี Pit Fighter Conqueror ก็เหมือนกับสะสมแต้ม เก็บ stack เก็บพลังครับ มีเก็บตังค์ด้วยฮะก็จะมีทางขวาที่เป็นรูปธงฮะ0/10 ตรงนั้นก็เหมือนกับว่าพอครบจำนวนจะมีสมบัติออกมา ส่วน Pit Fighter ฮะก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ Warrior ครับเพิ่มในการดูดเลือดแล้วก็มีทำความเสียหายเพิ่มเติมเป็น True Damage นะครับอันนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งจะมีดาเวนที่ผมเอามาเข้าคู่กับกอดนะครับมาใช้ต้นเกมนะ ในเซตนี้มีชอบอย่างหนึ่งฮะก็คือหน้าไอเทมนะครับคือไม่ต้องลกละคราวนี้ไอเทมก็คือหยิบง่ายถอดง่ายสะดวกดีครับรวมทั้งพอเวลาไอเทมล้นเนี่ยมันต่อแถว 2 ให้เลย คือเซตนี้จะมี comp ที่เน้นแพ้ต่อเนื่องอยู่ฮะก็คือเคมบารอนนะครับเน้นเก็บแพ้ต่อเนื่องเก็บน้ำยาไปขายในตลาดมืดอะไรประมาณนี้ บางทีเราไม่อยากใส่ไอเทมก่อนหรือว่าไอเทมมันเยอะเกินไปก็มีช่องรับอยู่ ไปลองเล่นมาเหมือนกันครับแต่ยังไม่เกิดนะ <laughs> ยังเล่นไม่ค่อยเป็นแต้มมันหายหมดก่อนนะเก็บแพ้มากไปหน่อย <laughs> ตรงนี้ฮะกับ Family ครับเป็นเผ่า Family ครับมี Powder มีเป็นวายตอนเด็กแล้วก็แวนเดอร์ฮะเป็นเผ่ารีโลครับยังไม่ได้ลองเล่นเลย แต่ความสามารถก็คือเหมือนกับลด max mana เพิ่ม extra damage อะไรประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บตังค์เลยครับผมว่าผมจะลองนี่ดู Black Rose ครับเผ่า summon ฮะ ก็คือจะมีไซออนมาบนสนามนี่เลย skill ก็จะเป็นการพุ่งชาร์จหลังจากถูกปลดปล่อยครับ แล้วก็ skill active จะเป็นการสร้างโล่ทำ stun ตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ไว้ด้านหน้าก็ได้หรือไว้ข้างหลังปลดปล่อยที่หลังก็ได้เหมือนกันครับ เงื่อนไขในการที่ไซออนจะออกมาตีได้ก็จะต้องปล่อย skill ไปให้ครบจำนวนหรือว่า HP ต่ำกว่ากำหนดถึงจะออกมา ตอนแรกก็จะเป็นแค่เป้านิ่งๆ ก็จับมาด้านหน้าฮะแล้วก็ได้แคสโซเปียมาฮะตอนนี้เป็นตัว3บาทครับซึ่งเซตนี้ฮะทุกการไล่ครั้งที่3จะพ่นหมอกไปครับน่าสนใจครับน่าลองจับมาแบกดูฮะตัว3บาทน่าจะไหวอยู่ คราวนี้เราก็ไม่ต้องสับหน้าจอไปดูว่าเราขาดไอเทมอะไรเนี่ยเวลาหยิบก็ดูทางซ้ายนี่เลยฮะขาดอะไรต้องการอะไรอะถุงมือฮะมาเป็น Jewel Gauntlet และ4บาทเข้าบ้านผมฮะตอนนี้ Conqueror ทำงานนี่ครับก็เก็บครบ10ก็เป็น comp เก็บเงินได้นิดหน่อยก็จะคล้ายๆซูเปอร์คราฟต์นะครับแต่จะต้องกำจัดศัตรูได้โค่นล้มศัตรูได้ถึงจะได้ stack ขึ้นมา ว่าจะโยกไปเล่นทางทวิสฮะทวิสจะเป็นเผ่า Experiment ครับโยกไปเรื่อยฮะตอนนี้ไอเทมเดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันครับว่าจะโยกไปได้หรือเปล่าตรงนี้ก็ใช้ Black Rose ไปก่อนนะครับเผ่า summon เป็นอะไรที่เอามาใช้ต้นเกมได้ดีฮะอย่างน้อยเนี่ยมีตัวช่วยตีช่วยแทงครับอันนี้ฮะไซออน skill ฮะพุ่งไปนิดหน่อยทำโล่ให้ตัวเองครับตีแรงขึ้น stun นิดหน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป ผมต้องเก็บเงินบ้างละดึงตัวเล่นมาเยอะละก็จะมีราเวนครับไม่ได้ไปต่อครับเดี๋ยวปรับเปลี่ยนอาจจะโยกไปทาง Experiment นะครับมาเข้าคู่กับ Black Rose ก็จะมี Vision ครับเป็นตัวเชื่อมครับ Visionary มาช่วยเร่ง mana ให้กับตัวเอง อันนี้เจอเป็น Family ครับก็จะมีฮีโร่ augment เป็นแวนเดอร์นี่ครับซึ่งโอ้โหเคยเจออยู่ก็โหดอยู่เหมือนกันอันนี้ใส่ไททันมาเนี่ยครับยังไม่มีดูดเลือดยังพอสู้ไหวอยู่ด้านหน้ามีเป็นไวเลตกับข้างหลังมีเป็นพาวเดอร์ฮะหรือก็คือจิงตอนเล็กๆนี่เองอ่ะไหวอยู่ฮะยังไม่มีดูดเลือดสู้ได้ ผมลอง mark ตัวฮะ Experiment เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 5 ตัว ที่เหลือใส่อะไรก็ได้ฮะก็อาจจะเล่น Black Rose ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าทำ sniper ให้กับทวิสก็ได้เหมือนกัน ส่วนไอเทมทวิสฮะโอ้สวยนะครับได้กุนซูมาทำ IE ได้ครับทวิสเซตนี้ก็ AD จ๋าๆมาเลยครับ Active ปุ๊บการโจมตี 8 ครั้งถัดไปก็คือจะโจมตีได้ไม่จำกัดระยะครับแถมตีแบบสุ่มยิงกระสุนทะลุทะลวงไปถึงด้านหลังได้นะครับก็เดี๋ยวเป็นกุนซู IE ไปก่อนฮะที่เหลือยังทำอะไรไม่ค่อยได้ sniper แพงๆหน่อยก็เคทลินครับแต่ถ้าไปคู่กับ Black Rose ก็ได้ตัวแท้งมานะเพราะว่าตอนนี้แท้งของ Experiment เนี่ยค่อนข้างแพง3 บาท 4 บาทเลยครับซึ่งกว่าจะ2ดาวเราไม่รู้จะไหวแค่ไหนครับอ่ะตรงนี้ฮะยังไม่ได้เปิด Experiment นะครับเดี๋ยวรอเปิดค่อยอธิบายกันว่าทำงานยังไงแต่สู้ได้อยู่ครับมีตัวแท้งเป็นไซออนฮะช่วยได้เยอะเลย Augment ที่ 2 ครับเป็น Prismatic ครับมี Artifactory ครับไอเทมสมมุติทั้งหมดในม้านั่งจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นวัตถุโบราณครับไอเทมโบราณไม่เอา Binding Speed ได้กุนซูได้ Red Buff ครับไม่เอาฮะ มีได้ธงเลยครับโดยแชมเปี้ยนที่ได้ buff จากธงเนี่ยจะได้โอกาส critical เพิ่มเติม 35% โอ้น่าสนใจกับไอเทม support เน้นแนวหน้านิดนึงครับให้ถึกมากขึ้นผมลองธงไหมของใหม่ฮะไปลองดูกันดีกว่าจริงๆก็ของเก่าแหละแค่ได้ buff เพิ่มเติมมาเป็นโอกาส cri เพิ่ม 35% ไปกันที่เลเวล 6 ครับ เปิด Experiment ขั้น1นะครับ จะได้ช่องที่มี buff มาครับ ให้เราเอาตัวแชมเปี้ยนเนี่ยไปใส่ก็คือจะได้ buff ตามตัวตัวนั้นเลย แล้วแต่ตัวว่าตัวไหน buff อะไร แต่โดยพื้นฐานครับสำหรับ Experiment เนี่ยมันจะได้เลือดนะ ได้มา 2 ช่อง แล้วก็ได้เลือดมา 100 หน่วย 5 ตัวจะเป็น 3 ช่องครับ ส่วน 7 ตัวก็คือโบนัส Experiment เพิ่มทั้งหมดเลย ก็คือโบนัสของตัว Experiment เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวตัวนั้นเลยที่เราเอาไปใส่นะครับ อย่างทวิสเนี่ยมันจะ buff พลังโจมตีครับทุกๆ 5 ฮิตเนาะ โจมตี 5 ครั้งกระจาย damage ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับ ต้องไปกดอ่านตัวแต่ละตัวว่า buff อะไร ซึ่งอยากได้ buff ไหนก็เอาตัวตัวนั้นเนี่ยไปใส่ที่ช่อง Experiment ครับ ก็ไม่ยากนี่ครับ มันจะคล้ายๆคุ้นๆกับเซตเก่าๆครับ แค่แต่งเติมเพิ่มเติมมันนิดๆหน่อยๆ บ้านนี้ก็ตราเป็น Artillerist นะครับ ก็ปืนใหญ่อะทุกการโจมตีครั้งที่ 5 ปล่อยปืนใหญ่ไปแล้วก็ได้ buff AD มาให้กับตัวปืนใหญ่นะครับ ก็มีเอสเรียวมีทิสซาน่ามีเป็นคอกิและก็ก่อนครับ 4 ตัวแต่เปิดได้ถึง 6 เลยต้องหา 2 ตรา และเอสเรียวเซตนี้หัวฟ้าฮะก็สงสัยอยู่ว่าใคร ไอเทมเพิ่มเติมครับมีทวิสอาวิทไม่ทันนะฮะอดได้ตัวที่ 2 เลย ก็เดี๋ยวผ้าคลุมมาครับทำเป็น Dragon Claw ของแท้งกันบ้างวลาดครับยังไม่2ฮะ ตัวไม่ค่อยมีเล่นเลย ตัวแท้งเราแบบไม่2เลยครับ มันค่อนข้างเล่นยากนิดนึง และ3-5 ได้ 25 ทองทุกคนเพราะงั้นไป 7แหละ และ 7 โอ้โห สนามนี้เพลงเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมีเปลี่ยนอีกทีตอนเหลือ 4 คนสุดท้ายนะครับ กับบรรยากาศก็เปลี่ยนครับ ก็คล้ายๆซีรีส์เลย เปิดมาด้วย Family ครอบครัวไปอยู่กับซอนจบด้วย 4 คนสุดท้ายเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันฮะ เด็ดอยู่ผมอยากได้มาก บ้านนี้เล่นเป็นเคมบารอนนะครับก็จะมีหลอดทางขวามือฮะ100/200ได้คือเหมือนกับหลอดเก็บ stack ครับพอครบกำหนดเนี่ยมันจะมีมาให้เลือกว่าเราจะรับของเลยหรือว่าจะไปกันต่อและของมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็น comp ที่เก็บแพ้ต่อเนื่องครับ ยิ่งแพ้บ่อย stack ยิ่งขึ้นเยอะขึ้นเร็ว นูนูฮะ2ดาว นูนูเมื่อกี้ผมลองดูก็คือจะเป็น experiment ที่ทำความเสียหายเวทเลยครับ เป็น 2.5% จากพลังชีวิตสูงสุดนะเวลาโจมตี ก็ทำให้ทวิสเราฮะทำ damage เวทเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ experiment ได้คู่กันเลย ยิ่งเปิดเยอะ buff ก็จะยิ่งเยอะฮะ ใส่ไปหลายตัวก็ได้ buff เยอะ ซึ่งนูนูปกติจะได้ damage เพิ่มขึ้นตาม Max HP ใช่ไหมถ้าไม่เปิด experiment เนี่ยผมเพิ่ม Max HP ไปก็คือมันก็ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่ ได้แค่แทงนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วก็จะดีขึ้น ใส่ Dragon Claw ไปฮะ ตอนนี้ 2 ดาวด้วยก็น่าจะมาช่วย damage ได้หน่อยฮะ ได้ทั้งแทงได้ทั้ง damage นี่ก็เก็บ stack เหมือนกันฮะเป็นเคมบาลอตน่าจะมาใช้ชั่วคราวฮะ มันจะเป็น comp ที่ต้องเปิดตั้งแต่แรกๆอ่ะเพราะว่าต้องแพ้ต่อเนื่อง และรางวัลมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มันจะไม่ค่อยรวยเหมือนฟอร์จูนนะครับ อย่างดีสุดเท่าที่ผมเคยได้ก็จะเป็นตัว 5 บาทที่เป็นของเคมบาลอนนะฮะ กับไอเทมฮะที่ค่อนข้างดีหน่อยหาไม่ได้จากที่ไหน เผื่อใครสงสัยฮะเดี๋ยวผมแวบตัดมาให้ดูนิดหนึ่งเลยกันครับสำหรับเคมบอลลอนตรงนี้เป็นเกมที่ไม่ใช่เกมปัจจุบันฮะเกมที่ผมไม่ได้เอามาลงมีน้ำยาอยู่400ฮะ500ไม่ไหวแต้มจะแตกครับของรางวัลก็จะประมาณนี้ฮะแล้วแต่ดวงเลยครับจะมีไอเทมพิเศษของเคบอลลอนครับแล้วก็ตัว3บาท2ดาว ได้มา2ตัวฮะ5บาทเกือบจะ2ดาวครับได้มาตัวเดียว <laughs> ผมมีอยู่1ตัวก็สรุปแตกครับไม่ได้เล่นต่อแต่ไอเทมของเคบอลลอนก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเนาะ ตัดกลับมาที่เกมปัจจุบันนะฮะตรงนี้ได้ไอเทมเพิ่มเติมมาเพียบเลยแต่ไม่สวยเลยถุงมือ2อันเหงาๆฮะยังไม่รู้จะไปทำอะไรดีชอบตรงที่ว่ามันมีที่ถอดครับมัน stack ไปเรื่อยๆฮะมันจะไม่เหมือนเก่าที่ถ้าไม่ใช้มันจะไม่ drop อันนี้คือ drop ตลอดแล้วก็ stack เก็บไว้ อ้าวเลอบองครับ5บาทฮะผมได้แบ็คโรส5แล้วนะเนี่ยขาดแค่เอลิสอีก1ตัวฮะไซออนเราจะเก่งมากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้กลายเป็น2ดาวฮะใส่5ตัวก็เป็น3ดาวนะครับก็เล่นง่ายฮะใครเล่นใหม่ๆอยากมาลองดูก็แนะนำอ่ะ5บาทมาอีกตัวเป็นลัมเบิลเดี๋ยวนะ rate มันก็ 3% เท่าเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่เจอง่ายจังอยากได้4บาท2ดาวฮะหาไม่เจอเจอ5บาทกันไปเลยลัมเบิลก็จะเป็น fighter ครับ fighter เวทไอเทมก็ไม่ได้เรา AD ตีไกลมาละจะทำก็ลำบากครับหาของเปลี่ยนอีกเยอะเลยในตอนนี้ก็สู้ใครไม่ไหวครับตัวไม่สอง ผมว่าผมอาจจะเล่นเนี่ยแหละ Black Rose คู่กับ Experiment นะครับไหนๆก็ทำมาขนาดนี้แล้วก็ไปกันให้สุดแม้ว่ามันจะไม่ได้ sniper แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้เลอบอกมาละไอเทมมันก็ยังพอได้อยู่ถ้าเราหยิบดาบมาก็ทำเป็นโชจินจีเวลกันเล็ต augment สุดท้ายครับมี Salvage Bin นะครับตรงนี้ก็มาช่วยแยกชิ้นส่วนได้นะครับก็ดีหน่อยเอาไว้ย้าย comp ได้อย่าง AD ตีไกลถ้าเราไม่เล่นเราก็ย้ายไปเล่น5บาทแทนครับเดี๋ยวไปลองสุ่มอันอื่นดูก่อน โอเคฮะไม่สวยครับมา Salvage Bin ครับ เผื่อว่าย้าย comp แคสโอเปียมาครับแล้วก็มีการเล่นส่วนวอลพาร์ดดีครับ59ขาดอีกแค่หนึ่งอ่ะพอผมชนะได้ไหมผมจะได้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับหยิบมาคุ้มหรือเปล่าอ่ะ Experiment ครับอีก1ตัวฮะ
This world is all I have.
อ่ะทวิสครับรอขึ้น2ดาวฮะแล้วมีเจสมาเดี๋ยวนะนี่เวล8ทำไม5บาทมาทีจังครับเนี่ย เอลิสครับมาครบแล้วนะครับสำหรับแบ็คโรสนะ ก็เดี๋ยวเรายืนพื้นกันที่แบ็คโรสครับส่วนไอเทมเมื่อกี้ได้มาฟรีก็ Jewel Gauntlet นะครับเราจะไม่เห็นมันเด้งๆมันจะอยู่ทางซ้ายมือตลอดเวลาฮะอยู่นิ่งๆเลยบางทีได้ไอเทมมาตอนไหนก็จะไม่ค่อยรู้สึกตัวเลยครับ <laughs> มาหยิบมาใส่ก่อนฮะเลอบองเป็นเวทนะเป็นตัว caster ก็โชจินกัตเต็ดอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่สะดวกเลยอันนี้มาเป็น family ครับสู้ไม่ไหวรีโลมา3ดาว3ตัว เท่ากับว่าไอเทมมาแบบนี้ทำใหม่ก็คือเราไม่เห็นไอเทมศัตรูแล้วว่ามีอะไรบ้างสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็ข้อเสียนิดนึงแต่ก็ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะอย่างน้อยมันเข้าออกง่ายครับมันผสมในช่องนั้นได้เลยด้วยนะฮะสะดวกมากๆต้องการมานานและบางทีเล่นและไอเทมเต็มๆอย่างพวกหมวดที่ไอเทมแจกล้นๆนะฮะเล่นไม่ไหวคิดไม่ทันทำเป็นแบ็คโรสครับ5ตัวนะใช้ไปก่อนครับตัวมัน2ดาวน้อยไปหน่อยส่วนเอลิสเนี่ยจะมีภาษาที่วางด้านหน้าก็เป็นแทงวางด้านหลังก็เป็น damage นะครับแล้วแต่ว่าสะดวกวางตรงไหนต้องการอะไรมาเดี๋ยวสุ่มกันหน่อยครับตัวไม่2มันเยอะมากเลยและทวิต2ดาวแล้วฮะโอเคผมคงจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะก็เดี๋ยวไปอย่างเงี้ยฮะแบ็คโรส Experiment 2อย่างโยกมากยังไม่ไหวฮะยังเล่นได้ยังไม่นานเท่าไหร่ บ้านนี้เป็น Family ครับก็จะเป็น Hero Augment Vander ปะตัวไม่สามครับแย่งๆกันอยู่คนเล่นค่อนข้างเยอะครับสำหรับ Family เป็น comp ดีโลฮะที่น่าเล่นฮะสำหรับมาเล่นใหม่ๆไม่ต้องหาอะไรมากมายเยอะแยะอะตรงนี้ครับทวิต2ดาวไหวหรือเปล่าฮะแวนเดอร์นี่ก็ใส่มากากอยแสงครับมีไททันมามีเป็นบลัดเติร์ดดูดเลือดได้ยื้อนานหน่อยแล้วโดนเจาะเกราะไปเล็กน้อยฮะก็ตีเข้ามานิดหนึ่งครับแล้วเก็บแนวหลังไปฮะแวนเดอร์โหอย่างถึกกดแทบไม่ลงฮะตอนนี้กุนซูทำงานไป50กว่า stack ครับก็เรียบร้อยฮะ
Those who judge condemn themselves.
ไอเทมเพิ่มเติมครับขอดาบได้ไหมดาบมาให้เรอบองกันหน่อยฮะได้โชจินฮะชีเวลกันเลตมีแล้ว และ augment ผมทำงานฮะเป็น augment แรกที่เราหยิบมาฮะเป็นวอลพาร์ดซึ่งได้เอลิสมาฮะเป็น2ดาวเลยได้มา3ตัวเลยครับผมได้เศษมาอีก1ตัวฮะว้าวอ่ะเดี๋ยวไอเทมครับเดี๋ยวให้เรอบองฮะก็จะเป็นโชจินอีกชิ้นหนึ่งเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน ไอเทมฟรีฮะจาก augment นี้ครับของวอลพาร์ดก็ <laughs> ลูนานไหม ลูนานจะโหดปะวะไม่มี augment เสริมด้วยกลัวไม่โหดเดี๋ยวมาของแท้งแล้วกันฮะตอนนี้แท้งยังไม่ค่อยไหว กับสมบัติที่เหลืออยู่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับเก็บไม่ได้เขาบอกว่าเต็มเบนซ์ต้องเคลียร์พื้นที่และตัวเราไม่สองเต็มไปหมดเลยฮะตัวแบ็คโรสครับวาลาดตั้งแต่2บาทก็ยังไม่2เลยเอาง่ายๆมีเอลิสตัวเดียวฮะที่2ดาวและได้มาฟรีเลยครับก็เอาเอลิสไว้ด้านหลังก็จะเป็นตัว caster ไปแทนครับผมยังไม่ได้จับไว้หน้าผมลืม skill ก็จะเปลี่ยนไปครับเป็นโยนปล่อยแมงมุมไป แล้วพอเข้าสู่รอบ 4-6 ครับของเล่นในเซตนี้ฮะก็จะเป็นการวิวัฒนาการนะครับเราสามารถสุ่มได้ว่าจะเอา buff อะไรแล้วก็เอาตัวเดียวไปใส่ในช่องที่เขากำหนดนะครับก็ตรงนี้ได้ buff มาเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 60% จากทุกแหล่งฮะจัดไปเลย มันจะมีหลาย buff อยู่ครับให้เรากดสุ่มได้นะถ้าแบบไม่พอใจอะตรงนี้ฮะทวิสผมก็จะได้ AD ที่แรงขึ้นครับส่วนสมบัติ ต้องการกี่ช่องก่อน น่าจะได้ตัวครับมันต้องการช่องเยอะแบบนี้มันต้องเป็นตัวแน่ๆแต่ผมได้เอลิสมาแล้วนะฮะขึ้น2ดาวมาแล้วยอมขาย5บาทก็ได้อะได้อะไรไม่ <laughs> โอ้ยต้องการกี่ช่องวะ เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะคือมันจะดีมากถ้าตัว Black Rose เรา2ดาวครับมันจะเคลียร์ช่องไปได้ถึง3ช่องเลยตัว1บาท2บาท3บาททั้งนั้นนะฮะอ่ะไอเทมครับเดี๋ยวมาเป็นของแท้งเพิ่มเติมนะถุงมือมันเหลือนะครับก็ทำเป็น Heart นะกับเดี๋ยวเป็นอีเวนชาวนะครับก็เข็มขัดกับผ้าคลุมฮะมาเจาะเกาะกายภาพ บ้านนี้เป็น Pit Fighter ฮะมีเจสครับด้านหลังฮะก็จะมีแอมเบซ่าฮะ2ดาวครับเป็นตัวละครจากซีรีส์นะใส่ตรา Pit Fighter ขึ้นมาครับก็ตรงสายกับตัวเองฮะที่เป็นตัวแบบคล้ายๆทาง fighter อยู่ตีไม่เข้าเลยฆ่าไม่ได้เลยเลอบองฮะ skill ไปครับเชื่อมไปทำเป็น true damage นะครับกระจายความเสียหายได้ดีฮะและตรงนี้แนวหน้าผมหมดแล้วครับจบไม่จบเนี่ยผมขาดลดฮิวหรือเปล่าเปิด Pit Fighter มาเพิ่มผลฮิวครับเจาะเข้ายากเลย
Those who judge condemn themselves.
ไอเทมเพิ่มเติมครับก็จะมาจากซาเวตบินนะครับได้มาเป็นดาบครับ ไซล่า2ดาวครับเป็นผสาน Experiment นะครับส่วนไอเทมตรงนี้เอามาเป็นดาบแล้วกันถ้าทำ Death Blade ให้กับทวิสได้ฮะแล้วก็ไอเทมที่เหลือ ของเวทกัตเลตอีกแล้วเหรอไปดีดีกว่าฮะเจาะกรอบเวทครับ Ionic Spark เลยก็จบด้วย Heart นะครับ เดี๋ยวเรารอไปเล่นเวล9เลยครับผมไม่รู้จะเคลียร์อะไรมันจะขาด Mundo ตัวดึงเปิดเป็น Experiment 5ดีครับซึ่งมันจะลงตัวก็นู่นเลยเลเวล10 5 Black Rose 5 Experiment มันได้เท่านี้นะครับถ้าไม่มีตราส่วนบ้านนี้เป็น Academy นะครับก็จะมีไอเทมฟรีมาแล้วก็เสริมพลังด้วยโบนัส Max HP กับ Damage Amp เลยครับก็จะเก่งมากขึ้นตามขั้นที่เปิดครับยิ่งเปิดเยอะยิ่งได้ amp เยอะโบนัสเยอะแล้วก็ไอเทมฟรีเยอะขึ้นสูงสุดก็3มาสักทีฮะดร. Mundo ผมไปกันที่เวล9เลยกันฮะไม่ไหวแล้วก็มันจะลงตัวที่10นู่นเลยอ่ะเก็บได้หรือยังโอ้โหตัว5บาทล้วนๆเลยนี่นะที่พอจะเล่นได้ก็จะมีเคทลินครับได้ sniper เนี่ยเท่ากับว่าผมเล่น Experiment ขั้นเดียวพอนะครับเปิดแค่3ตัวไม่จำเป็นต้องเล่น5ก็ได้ตัวมันไม่คุ้มเท่าไหร่ครับเออร์กอดยังไม่2เลยก็เดี๋ยวเอา Mundo ฮะลงไปแทนเออร์กอดนะครับ Visionary จะหายไปครับไม่เป็นไรฮะไม่ได้เน้นเท่าไหร่แล้วก็ถ้าตัว5บาทขึ้น2ดาวเพิ่มเติมมันก็เอามาแทน Black Rose นะครับลดลงเหลือ4เหลือ3เอาบ้านนี้เป็น Family ครับแล้วก็มีเป็น Ambusher นะครับ Ambusher ที่เป็นตราใส่ให้แวนเดอร์ครับก็คือจะได้ skill critical มาไม่ต้องใส่ของ cri ก็ได้ skill cri อารมณ์คล้ายๆตัว Assassin นะฮะเหมือนแต่ก่อนจริงแต่ว่าไม่โดด5บาทตัวต่อไปเซมิก้าครับต้องเล่นไหมเก็บไว้ก่อนนะ โมดิไคเซอร์เพิ่มเติมนะครับเป็นคอนเคอร์เลอร์ฮะจริงๆก็ไม่ตรงแต่ถ้า2ดาวก็เล่นก็ได้ และดูเหมือนว่าผมย้ายตำแหน่งไปครับเท่ากับว่าตัว Experiment ครับก็ได้ buff ของทวิสตัวเดียว ย้ายไปลืมดูเลย buff มาไม่ครบเลยฮะรอบนี้ครับเจอกับพิทไฟเตอร์รถคิวเรายังไม่ได้สร้างนะครับแต่แนวหน้าเราแข็งขึ้นครับก็ยื้อเวลาได้หน่อยเคลียร์ไปได้พอสมควรฮะแนวหน้าเรายังพอมีอยู่ครับทวิสเรายังยิงฟรีก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้4ทีมสุดท้ายฮะไอเทมเพิ่มเติมก็คงจะต้องเป็นของเลอบองนะจะไม่ใจแอนก็ตัวเลอบองเลยครับจะได้มาเป็นนาชอทุส นี่ครับ4ทีมสุดท้ายฮะสนามเปลี่ยนเป็นสีแดงครับบรรยากาศเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเข้าสู่ซีซั่น2นะครับ <laughs> ชอบตรงที่ว่ามันไม่แสบตาดิ Mundo เพิ่มเติมอีกหนึ่งฮะรัมเบิลจับเข้าคู่ไม่ได้ฮะมีมอร์กาน่าครับ1บาทขายทิ้งไปครับไม่ต้อง2ละ ตัว5บาทแบบรอขึ้น2ดาวเต็มไปหมดอะเจสนี่จำเป็นต้องเล่นไหมเจสก็จะเป็นตัว fighter ก็ได้ AD ก็ได้เนี่ยแล้วแต่ว่าวางทางไหนเลยแต่จิงก็คงจะไม่เล่นแน่ๆฮะถ้าเราเปลี่ยนตัวแบ็คโรสออกผมต้องการตัวแนวหน้าไม่งั้นไม่มีตัวยืนครับ และจิงมากันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ข้ามไปเลยครับผม buff ทวิสมาแล้วอ่ะนี่ครับ buff ทวิสมาก็จะเป็นตอนซื้อจะมีตรานิดหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบ่งบอกให้รู้ว่าตัวนี้ได้ buff มาจากตอนวิวัฒนาการนี่ครับ โอเค Mundo 2ดาวฮะและจิงมาโคตรบ่อยเลย
Gotta die sometime.
ขี้เกียจหรือทำไมครับแอมบูเชอร์ก็ไม่มีเลเวลก็ไม่มีครับก็ <laughs> ไปแบบโล่งๆเลยไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าอ่ะในตอนนี้ฮะเจอกับแอมบูเชอร์ฮะและก็ทำเป็น family ครับ3ดาว3ตัวตัว3ดาวก็ fam ล้วนๆฮะอ่ะไว้อยู่นะครับ4บาท2ดาวกันค่อนข้างเยอะละเหลือแต่ Mundo เดี๋ยวต้องย้ายตำแหน่งแล้วก็ buff Mundo ได้ HP สูงสุดนะครับรวมทั้งยิ่งเก็บศัตรูได้ก็ยิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะจบการต่อสู้ ผมลืมย้ายตำแหน่งนะครับยังไม่ได้ย้าย Experiment เลย มาฮะเดี๋ยวเราถอดไอเทมนะครับของนูนูเอาให้ Mundo ไอเทมครับยังไม่ได้เก็บครับตัวเต็มมากเลยรอขึ้น2ดาวเต็มไปหมดและแคสโซเปียฮะเพิ่งจะ2มาเอ็นวิวฮะ เดี๋ยวเอาดูดเลือดสักอันเลยกันนะครับเผื่อว่าจะโยกไปทางโมดิไคเซอร์ เอลิสครับ2ดาว2ตัวฮะอุ้ยน่าสนใจน่าทำเอลิสอยู่จะ3ละกอดไม่ได้เล่นแล้วฮะ เอลิสครับขาดอีก2ตัวจะ3ดาวฮะโอเคเดี๋ยวผมไปแบบนี้ต่อคงจะไม่ได้ลดแบ็คโลสนะครับตัว5บาทที่เรากองไว้อยู่นี่คือยังไม่2เลยเดี๋ยวปรับเปลี่ยนนะฮะก็ถอดไอเทมของเอลิสมาให้เอลิสตีดูดเลือดได้ครับมีแววจะ3อยู่ส่วนในรอบนี้ฮะ
Every lamb a masterpiece.
Academy ครับมีคอกิครับ2ดาวเปิดเป็นปืนใหญ่คู่กับเอสเรียลและแนวหน้าเราหายไปหมดแล้วครับเรียบร้อยฮะรอบนี้แพ้ต้องรอดูอีกทีตอนเลอบอง2ดาวครับอาจจะดีขึ้นกว่านี้2ดาวทันทีฮะสุดยอด โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนไอเทมของเอลิสนิดนึงเผื่อจะ3ดาวจะได้ไม่ต้องหล่น มาฮะสุ่มครับหาเอลิสอีก2ตัวฮะมอร์กันน่าช่างมัน Mundo ครับเพิ่มอีก1ตัวฮะดึงมาก่อนและก็ทวิสครับโอเค5บาทไม่เล่นละขายทิ้งไปลุ้น4บาท3ดาวฮะสต็อก4บาทไว้เยอะๆฮะเผื่อจะเจอง่ายขึ้นครับ และก็ Mundo อีกอะโอเคมีเป็นเคทลินด้วยครับเคทลินเรายังไม่2เหมือนกันนะส่วนในสนามนะฮะตรงนี้เจอกับปืนใหญ่ครับก็เปิดมาเป็น4มีโล่เปิดมาฮะเจาะเข้าช้านิดหนึ่งครับแต่เลอบองเรา2ดาวรอดูว่าจะไหวไม่ไหวคิวต่อไปก็รอเคทลินครับขึ้น2ดาวจะดีกว่านี้หน่อยอะแนวหน้ายังแทงได้อยู่ฮะชนะไปครับ
Watch close.
Mundo ครับ2ดาว2ตัวฮะมันต้องมีสักตัวที่จะ3
Imagine us, heroes.
นูนูฮะไม่เล่นแล้วนะครับโลเอาแค่4บาทพอละ หมดครับน่าจะเห็นกันแล้วแหละว่าเราใกล้จะ3หลายตัวอยู่แล้วก็ทวิตฮะ2ดาว2ตัวกันอีก1ตัว ได้ลุ้นอยู่3ตัวครับแต่ก็ขาดกันพอสมควรมีเอลิสใกล้สุดละขาดอีก2ตัวเท่านั้นถ้าในวงล้อมีก็ได้ลุ้นเลยอีกแค่ตัวเดียวอะรอบนี้ครับ Academy ฮะทางขวามือมีเป็นเอสเรียลครับเลือดเบิ่มเบิ่มมาแต่ก็ไม่ได้ตีเราอะเรียบร้อยครับสู้ไหว วงล้อฮะมีเป็นเอลิสครับแต่ได้เลือกคู่สุดท้ายนะฮะคนสุดท้ายเลยไม่รู้ว่าจะโดนขโมยไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาน่าจะเห็นนะครับก็นั่นไง แน่นอนนะครับคนนี้เขาน่าจะกักอะถ้าเราไม่หยิบเขาก็ไม่หยิบนะครับแต่ถ้าเราจะไปหยิบเขาก็จะหยิบ เรียบร้อยฮะโดนตัดตัวไป1ครับ ไม่เป็นไรเรายังมีตัวเลือกอีก2ครับก็ไม่ Mundo ก็ทวิตนะฮะขาดอีกอย่างละ2ตัวเดี๋ยวมันต้องเจอบ้างอะนะ ไม่มี หมดแล้วฮะตัง เคทลินฮะขึ้นมาเป็น2ดาวครับเลยบองไม่น่าจะ3ฮะเกมจะจบแล้ว
You cannot outrun your crimes.
โอเคฮะไม่มีครับรอบนี้จบหรือเปล่าไม่รู้ตัวเขาก็ไม่ได้กักดีครับแต่โดนตัดไปเฉย และก็เจอกับปืนใหญ่นะครับ Family อันนี้น่าจะเป็นทีมโคลนครับไม่เห็นตัวผู้เล่นเลยมีจิงด้านหลังครับจิงแบบ5บาทไอเทมค่อนข้างน่ากลัวฮะแต่ยังไม่2ดาวครับและแนวหน้าผมล่อยหลอไปพอสมควรฮะแต่ก็สู้ไหวอยู่น่าจะเป็นเพราะทีมโคลนเลยพอจะไหว Mundo ยังแทงให้อยู่ฮะเลือดค่อนข้างมีเยอะครับก็เรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้
Violence is so
Imagine
มาสุ่มหา4 บาทกันต่อ ให้มันได้อย่างนี้สิฮะขาดกันอย่างละ2ตัว ปวดหัวเลยต้องล็อกตัวไว้ฮะเดี๋ยวไปดึงกันในช่วงคลิปเลยครับรอบนี้ก็ทีมสุดท้ายแล้วนะครับคนสุดท้ายแล้วเป็น family ปืนใหญ่นะครับย้ายตำแหน่งมาอยู่ทางขวาก็เข้ามาหาตัวคาวิสใกล้มากขึ้นครับแล้วก็เรียบร้อยฮะคาวิสผมแตกพ่ายไปอยู่ใกล้ sniper ไม่ได้ทำงานครับทำงานได้ไม่ดีก็แพ้ไปฮะในรอบนี้แพ้ตำแหน่ง มาฮะดึง Mundo ครับเหลือ2ตัวอย่างละ2ตัวไม่รู้ใครจะมา ได้เงินมาพอสมควรครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนิดหน่อยกับไอเทมก็น่าจะเป็นอาร์คแองเลยครับไม่รู้ว่าใครจะมาแต่อาร์คแองก็เป็นของที่ดีเอลิสก็ใช้ได้ Mundo ก็ใช้ได้ฮะดูดเลือดเรามีแล้วครับเตรียมไอเทมไว้ฮะรอขึ้น3ดาว โอเคฮะมาอีก1ตัวครับขาดอีก1ตัวฮะ Mundo กับเอลิสก็ขาดอีก1ตัวและเรียบร้อยฮะ3ดาวเรียบร้อยผมขายทวิสดีกว่าหาเอลิสเพิ่มเติมอีกตัวเดียวอีกอู้ เซ็ง ตัวก็โดนตัดขึ้น3ดาวมาก็ไม่ได้ดูเป็นแค่ PB แท้ๆเครียดอะไรขนาดนั้นฮะเนี่ย อดดูฮะทำอะไรไม่ได้ฮะผมก็อยากดูครับไม่ได้ดูเหมือนกันว่าจะโหดแค่ไหนเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันฮะช่องนี้เราเล่นตัวแพงกันค่อนข้างบ่อยนะครับมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะก็เอาไว้โอกาสหน้าเลยกันวันนี้ก็อยู่กันกับ Set 13 PBE ฮะสามารถเข้าไปลองทดสอบลองดู comp กันได้ครับเดี๋ยววันเสาร์นี้ว่าจะไลฟ์เป็น PBE นี่แหละเล่นกับผู้ชมเลยครับก็มักจะมี4บาท5บาทกันมาเรื่อยๆแทบจะทุกสัปดาห์ที่เป็นตัว3ดาวนะครับก็ผู้ชมมักจะทำได้ส่วนผมมักจะแตกก่อนนะครับก็มาเข้าร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับอ่ะโอเควันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ